สรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งเชลซีครับเราดูข่าวเชลซีวันนี้กันดีกว่านะครับผมว่ามีข่าวเอาอะไรน่าสนใจกันบ้างครับเชลซีวันนี้ เหตุผลง่ายๆที่บอสนิทชี้เลยว่าเกปาจะไม่โดนขายทิ้งถ้ารักษาฟอร์มดีอย่างต่อเนื่อง โดยกันนี้ทางมาร์คบอสนิทนะผมอดีตนายทวารดาวดังเชื่อมาว่าถ้าเกปาสปราการนั้นสามารถรักษาฟอร์มการเล่นดีๆเอาไว้ได้ต่อเนื่องนะฮะก็จะได้รับโอกาสการเฝ้าเสาให้กับเชลซีต่อไปโดยไม่มีการขายทิ้งเพื่อเอาเงินของเขาไปซื้อคนใหม่มาแทนนั่นเอง โดยกันนี้ยอมรับมาว่านะผมแปลกใจนิดหน่อยนะฮะที่เชลซีลงทุนซื้อผู้เล่นมาเสริมทัพไปมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปอนด์นะฮะและในช่วงซัมเมอร์นี้ยังไม่ได้ผู้รักษาประตูหน้าใหม่เข้ามาตามที่คุยกันเอาไว้เมื่อท้ายซีซั่นก่อนเลย แต่เอาจริงๆนะก็ยังลุ้นอยู่นะว่าแลมพาร์ดนั้นจะตัดสินใจยังไงกับเรื่องนี้เพราะเขาอาจกำลังรอดูสถานการณ์อยู่ก็เป็นได้เรียกว่าถ้าจะเป็นเมื่อไหร่นะฮะคือพร้อมจ่ายเงินเซ็นสัญญากับนายทวารเป้าหมายเข้ามาทันทีอะไรประมาณนั้นเขาอาจจะกำลังมอบโอกาสให้กับเกปาพิสูจน์ตนเองกันอีกครั้งเป็นครั้งสุดท้ายเพราะหากนายทวารค่าตัวแพงคนนี้รักษาฟอร์มไม่ดีๆเอาไว้อย่างต่อเนื่องนะฮะก็ควรจะเก็บเอาไว้แต่ถ้าแผ่วลงเมื่อไหร่ก็ตามพร้อมขายทิ้งทันทีนั่นคือเรื่องที่เขาเข้าใจได้นะผมเป็นว่างานนี้นะฮะบอสนิทก็บอกเลยว่าทำยังไงยังไงนะผมเชลซีก็ยังไม่ขายเกปาทิ้งอย่างแน่นอนถ้าเขารักษาฟอร์มดีอย่างต่อเนื่องครับ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ ห้าทางเลือกตำแหน่งผู้รักษาประตูเชลซีซีซั่น สองพันยี่สิบ ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด นี้ โดยกันนี้เชลซีเป็นสโมสรที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับเรื่องการเสริมทัพในช่วงตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบ นี้เพราะพวกเขานั้นได้ตัวแข้งดังๆเป้งๆมาแล้วหลายคนกันเลยทีเดียว เบ็ดเสร็จตอนนี้ก็ประมาณหกคนไล่ตั้งแต่ติโมแวนเนอร์ฮาคิมซีเยสเตียโกซิวามาลองซาและก็ไคส์ฮาเวิร์ดนะฮะ แต่ทางเราเชื่อมาว่าจะไม่หยุดแค่นั้นเพราะเชื่อว่าน่าจะมีรายที่เจ็ดเกิดขึ้นอย่างแน่นอน และก็คาดว่าน่าจะเป็นตำแหน่งผู้รักษาประตูนั่นเองเท่าที่ดูตอนนี้ก็มีตัวเลือกที่ตกเป็นข่าวด้วยหลายคนเลยนะฮะจะมีใครกันบ้างนั้นไปดูกันได้เลย เริ่มจากคนที่หนึ่งนะผมอังเดโอนาน่าโดยถึงแม้ว่าผมจะมีความสุขดีกับอาแจ็คนะฮะเป็นเวลากว่าห้าปีอย่างยอดเยี่ยมแต่ตอนนี้มันก็ถึงเวลาแล้วที่ผมต้องก้าวไปอีกระดับหนึ่งเราตกลงกันไว้ตั้งแต่ปีก่อนแล้วแต่ผมยังไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรกันขึ้นบ้างแต่ความปรารถนาของผมมันชัดเจนมากเลยนะนี่คือสิ่งที่อังเดโอนาน่าคนนี้ได้เปรยเอาไว้เมื่อไม่นานมานี้ มันแสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่พี่แกนั้นอยากจะเจอกับความท้าทายครั้งใหม่ในอาชีพของเขา และจากการที่แฟรงค์แลมพาร์ดนะฮะผิดหวังกับผลงานของเกปาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา มันก็เลยทำให้ชื่อของอังเดโอนาน่านั้นมีข่าวผูกพันกับเชลซีขึ้นมา เขาคือส่วนสำคัญที่พาจากอาแจ็คอัมสเตอร์ดัมครองเบอร์หนึ่งบนสังเวียนลีกฮอลแลนด์ และถึงแม้ว่าปีนี้เอเดรวิชีลีกนะฮะจะแข่งกันไม่จบ แต่ผลงานของอังเดโอนาน่าคนนี้จัดว่าโดดเด่นไม่เบากับการลงเฝ้าเสาไปที่ ยี่สิบสี่ เกม เสียไป ยี่สิบเอ็ด ประตู และเก็บได้ แปด คลีนชีตด้วยกันครับ ต่อมาคนที่สองก็จะเป็นนิกโป๊ป โดยนิกโป๊ปคนนี้คือนายทวารที่มีโอกาสเซฟลูกยิงมากที่สุดเป็นอันดับที่สี่ในฤดูกาลนี้ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ ครั้ง ลงเฝ้าเสาไปทั้งหมด สามสิบแปด เกม เสียไปทั้งหมด ห้าสิบ ประตู และเก็บได้ สิบห้า คลีนชีตเป็นรองแค่แอนเดอร์สัน โมราเอส คนเดียวเท่านั้นนะฮะ ที่ทำได้ทั้งหมด สิบหก ครั้ง โดยหลายฝ่ายทั้งแฟนบอลและก็สื่อในอังกฤษ ต่างก็เชียร์และก็กระตุ้นให้พี่แกนั้นย้ายไปค้าแข่งกับทางทีมใหญ่ที่ใหญ่กว่า อย่างเช่นเบอร์นลีย์ได้แล้ว เพราะตอนนี้อายุก็ปาไป ยี่สิบแปด ปีแล้ว มันอยู่ในจุดพีคของอาชีพของเขาแล้ว ถ้าโอกาสเข้ามาก็ให้รีบคว้าเอาไว้ดีกว่าไหม ดูแล้วเดี๋ยวนี้มีโอกาสเกิดขึ้นในช่วงซัมเมอร์นี้นะฮะ ไม่เชลซีก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ถ้ามีใครกล้าทุ่มเงินประมาณราว ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ล้านปอนด์ ก็มีโอกาสได้ตัวเขาไปเหมือนกัน และที่สำคัญนะผมนิกโป๊ปคนนี้เป็นนักเตะในโควต้าโฮมโกรนอีกด้วย ต่อมาคนที่สามก็จะเป็นยานโอบลักนะฮะ โดยนี่ดูเป็นตัวเลือกที่แฟนบอลเชลซีอยากจะได้มากที่สุดแล้ว เพราะยานโอบลักคนนี้ปัจจุบันเขาคือนายทวารที่ดี และหนึบที่สุดเป็นเบอร์ต้นๆของโลกก็ว่าได้นะฮะ เขาคือส่วนสำคัญที่พาแอตเลติโกมาดริดเป็นทีมที่มีศักยภาพเกมรับที่ดีที่สุดในโลกนี้ โดยซีซั่นที่ผ่านมายานโอบลักคนนี้ก็ยังรักษามาตรฐานของตนเองได้ดี เขาได้ลงเฝ้าเสาไปทั้งหมด สามสิบแปด เกม เก็บได้ทั้งหมด สิบเจ็ด คลีนชีตเป็นรองแค่ทิโบกูจัวคนเดียวเท่านั้นที่ สิบแปด ครั้ง เขาพาแอตเลติโกมาดริดนะฮะ จบที่ สาม และก็เสียประตูน้อยที่สุด เป็นอันดับที่ สอง ที่ ยี่สิบเจ็ด ประตู เป็นรองแค่ Real Madrid ที่ ยี่สิบห้า ประตู และด้วยฟอร์มที่ยอดเยี่ยมมันเลยทำให้เขาดูนะฮะ และชื่อของเขากลายเป็นหนึ่งในเป้าหมายของเชลซี และการล่าความสำเร็จซีซั่นหน้านั้นสำหรับยานโอบักเนี่ย ในสัญญาของพี่แกก็มีค่าสัญญาอยู่ที่ เก้าสิบ ล้านยูโรนะฮะ ซึ่งเป็นตัวเลขที่เชลซีนั้นสามารถจ่ายได้ไหว แต่คำถามก็คือแอตเลติโกมาดริดนั้นจะยอมปล่อยตัวออกจากทีมหรือไม่ ต่อมาก็จะเป็นอาดูอาร์เมนดี้โดยฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ นี้ของลีกเอิงฝรั่งเศสนะฮะ ต้องรูดม่านไวกว่ากำหนดแค่เพียงแค่สัปดาห์ที่ ยี่สิบแปด เท่านั้น เนื่องด้วยวิกฤตการณ์โควิด สิบเก้า แต่ถ้าพูดถึงผู้เล่นตำแหน่งนายทวารเอดูอาร์เมนดี้คนนี้ ถือว่าฉายแววได้ดีใช้ได้เลยทีเดียวนะฮะ เขาลงเล่นไปแล้วทั้งหมด ยี่สิบสี่ เกม เก็บได้ เก้า คลีนชีต เป็นรองแค่เพียงเปรัก ราชโควิช สตีฟ มองดาด้า และก็ไมค์มายองที่ทำไว้มากที่สุด สิบสอง ครั้ง ดูจากระยะห่างแล้วก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะ แต่ที่สำคัญกว่านั้นก็คือ เอดูอาร์เมนดี้นี้สามารถพาแรนจบอันดับที่สามได้โควต้าไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเป็นครั้งแรกของเขาในประวัติศาสตร์สโมสร พร้อมกับเสียประตูนะผมน้อยที่สุดในลีกเอิงเป็นอันดับที่สองที่ทั้งหมด ยี่สิบสี่ ประตูจริงอยู่ที่ดีกรีและก็ชื่อของเขายัง no name แต่ในขณะเดียวกันก็มีรายงานมาว่าปีเตอร์เช็คคนที่มีฐานะเป็นหนึ่งในตำแหน่งผู้ยิ่งใหญ่ของเชลซีได้แนะนำว่านี่คือตัวเลือกที่น่าสนใจและก็แววดีเมื่อคนที่เป็นตำนานพูดมาแบบนี้แล้วต้องดูว่าแฟรงค์แลมพาร์ดนั้นจะว่ายังไง และคนสุดท้ายคนนี้ก็จะเป็นเกปาเอสบรากา หรือทางเลือกสุดท้ายคือถ้าหากไม่มีใครจริงๆเชลซีอาจจะจำเป็นจะต้องใช้งานเกปาคนนี้ต่อไปเพราะพี่แกยังเหลือสัญญากับเชลซีอีกหลายปีย้ายมาก็แพงรับค่าเหนื่อยก็สูงถ้าจะขายออกไปแบบใครจะเข้ามาซื้อถ้าดูจากผลงานเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะฮะมันก็คงเป็นไปได้ยากจริงๆถ้าเชลซีต้องการผู้รักษาประตูระดับท็อปจริงๆนะฮะอาทิเช่นยานโอบรักพวกเขาอาจจะจำเป็นจะต้องขายไอ้หมอนี่ออกไปซะก่อนเพราะมิฉะนั้นมันจะส่งผลต่อรากฐานการจ่ายของสโมสรอย่างไรก็ตามในทางกลับกันถ้ามองในแง่ดีก็คือเกปาสปารากาคนนี้อ่าก็ยังอายุน้อยนะฮะสามารถพัฒนาและก็ยกระดับตนเองได้อีกครั้งและเขาน่าจะได้บทเรียนจากความผิดพลาดเมื่อซีซั่น สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ มาแล้วและบางทีตอนนี้พี่แกอาจจะมีความทะเยอทะยานนะฮะและความมุ่งมั่นมากขึ้นก็เป็นได้ครับนี่นะฮะก็เป็นการพูดถึงห้าทางเลือกตำแหน่งของผู้รักษาประตูเชลซีซีซั่นนี้นะฮะว่าจะทำอย่างไรกันต่อไป เราดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ งูตาลุกเลยหลังสิงห์ประกาศตั้งค่าหัวกองเต้ถูกแบบเวอร์จริง โดยกันนี้สื่อระบุเลยว่าสิงห์บลูนั้นจะพร้อมจะปล่อยนะฮะกองเต้ กองกลางตัวเก่งออกจากทีมไปโดยมีการตั้งค่าหัวคร่าวๆนะฮะเอาไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยซึ่งตัวเลขที่อาจจะทำให้ทีมที่จับตามองอยู่อย่างอินเตอร์มิลานหูผึ่งอยากจะเปย์สุดๆก็เป็นได้ โดยกันนี้เกาโชเมคาโตสื่อดังแดนมักกะโรนีตีข่าวรายงานมาว่าอินเตอร์มิลานทีมยักษ์ใหญ่ของศึกเกาโชเซราตรีอาจจะมีลุ้นคว้าตัวเอ็นโกโรกองเต้กองกลางตัวรับของเชลซีมาร่วมทัพง่ายกว่าที่คิดหลังล่าสุดนะฮะมีการเปิดเผยมาว่าทางบอร์ดบริหารทัพสิงห์บลูนั้น ตั้งค่าหัวดาวเตะทีมชาติฝรั่งเศสคนนี้เอาไว้ต่ำกว่าที่หลายๆคนคิดเอาไว้พอสมควรครับโดยก่อนหน้านี้เป็นที่ทราบกันดีมาว่าอินเตอร์มิลานนั้นกำลังให้ความสนใจในตัวของกองเต้คนนี้พอสมควรในขณะที่ทางเชลซีนั้นถึงแม้ว่าจะไม่มีความตั้งใจจะขายดาวเตะร่างเล็กคนนี้ออกจากทีมขนาดนั้นแต่ด้วยความที่สิงโตน้ำครามเชลซีใช้เงินซื้อแข้งคนนี้เข้ามาร่วมทัพมากมายในช่วงที่ผ่านมานั่นก็อาจจะทำให้พวกเขาต้องพิจารณาการปล่อยตัวผู้เล่นบางคนออกจากทีมไปเพื่อให้เป็นไปตามกฎ Financial Fair Play ซึ่งทั้งนี้มีรายงานมาว่าเชลซีนั้น พร้อมจะปล่อยกองเต้ออกจากทีมในราคา หกสิบ ล้านยูโร ซึ่งอาจจะดูเป็นตัวเลขที่ไม่ค่อยน้อยนัก แต่ถึงกระนั้นหากเทียบกับฝีเท้าของดาวเตะรายนี้ ก็เชื่อได้เลยว่าคงจะมีอีกหลายๆทีมนะฮะที่พร้อมยื่นทาบทามข้อเสนอเข้ามาเพียบกันเลยทีเดียวอ่านะผมเป็นว่างานนี้นะฮะเชลซีจะปล่อยกองเต้ออกจากทีมด้วยค่าตัวนะผม หกสิบ ล้านยูโรนะฮะก็ต้องรอลุ้นกันต่อไปนะฮะว่าจะมีสโมสรไหนยื่นข้อเสนอมาบ้างนะครับงานนี้ เราดูข่าวต่อมากันดีกว่านะฮะ มิลานสอนล่มดิวบาก้าเหตุสิงเรียกแพงไปไหม โดยกันนี้เชลซีทำท่าจะพลาดโอกาสโกยเงินจากทีเอมูเอมูวากายโกซานะฮะเมื่อเอซีมิลานปฏิเสธจะจ่ายประมาณ สามสิบเอ็ดจุดเจ็ด ล้านปอนด์ตามราคาที่สิงห์บลูตั้งเอาไว้ โดยสโมสรจากเวสต์ลอนดอนใช้เงินไปเยอะมากเลยนะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้โดยจ่ายไปแล้วกว่า สองร้อยสามสิบ ล้านปอนด์ในการเซ็นสัญญาแข้งใหม่เข้ามาเสริมทัพและพวกเขาก็หวังจะปล่อยของเก่าในทีมออกไปเพื่อถอนทุนคืนมาบ้างนะฮะ โดยกันนี้บากาโยโก้วัย สิบหก ปีรายนี้เป็นหนึ่งนักเตะที่ถูกจะขายออกไปแล้วแต่ตอนนี้ดูท่ามาว่าการเจรจากับทางปีศาจแดงดำนั้นจะล้มเหลวนะฮะ ซึ่งสิงห์บลูนั้นต้องการค่ายืมตัวประมาณ สี่จุดห้า ล้านปอนด์และทุนเลือกในการขายขาดในซัมเมอร์หน้าที่จำนวน ยี่สิบเจ็ด ล้านปอนด์อย่างไรก็ตามมิลานกำลังทำงานด้วยงบประมาณที่จำกัดหลังจากการระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า นะฮะและบอกว่าพวกเขาพร้อมจะจ่ายเพียงแค่ ยี่สิบสองจุดหก ล้านปอนด์เท่านั้น แม้ดียงจากฝรั่งเศสจะสนใจเขาด้วยเช่นกันแต่เชื่อมาว่าบากาโยโก้คนนี้หวังจะกลับไปยังมิลานนะฮะที่เขาเคยเล่นแบบยืมตัวในฤดูกาล สองพันสิบแปดทับสองพันสิบเก้า นั่นเอง เดิมทีเชลซีเชื่อมาว่าพวกเขาจะสามารถบรรลุข้อตกลงกับทางมิลานได้ในอีกไม่กี่สัปดาห์ข้างหน้านี้นะฮะแต่จากการหยุดชะงักในการเจรจาจะทำให้พวกเขาอาจจะขาดเงินทุนที่นำมาเพื่อซื้อนักเตะใหม่เข้ามาเพิ่มอีกก็เป็นได้นะครับเป็นว่างานที่เชลซีของเรานะผมก็มีโอกาสที่จะพลาดขายบากาโยโก้ก็เป็นได้นะฮะถ้าเดี๋ยวนี้ตกลงกันไม่ลงตัวนั่นเอง และนี่ก็เป็นสรุปข่าวสโมสรเชลซีประจำวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยเฉพาะว่าครั้งเชลซีครับ